สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน แม่สบายดีแน่
สบายดีพี่น้อง
เอ้า หาหน่อไม้มาให้เพิ่น เจ้าคือว่าเจ้าสิต้ม เจ้าคือปอกแบบนั้นแม่
แม่สิแกงแน่ บ่ต้มแน่ บ่กินบ่เบิด แกงเอาพอดีกินนะพี่น้อง เอาไว้ต้มแน่ ต้มกินกับป่น
แกงพอได้ถ้วยหนึ่ง
แกงพอดีได้ถ้วยหนึ่งนี่ แกงหลายก็บ่แซ่บดอก
ใส่เสื้องามแท้เนาะ สิว่าเรื่องเสื้อเด้อพี่น้อง สาวมนต์สิชี้แจงเรื่องเสื้อให้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามีคนด่าแม่มอนดอกว่า ข้อยก็เลย อันหมายถึงบ่ได้ว่าด่าในคอมเมนต์ดอก มันมีช่องช่องหนึ่งไปด่านะพี่น้อง บ่ขอเอ่ยเด้อ เสื้อนี่ก็คือตอนแรกก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้มนเบิดนั่นแหละ เสื้อผ้าหน้าแพรน่ะคือของมนเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีของไผ มีแต่ของมน ก็ของกาน่ากับของนางอ้นเล็กๆน้อยๆ ชิ้นสองชิ้น เสื้อตัวนี้เพิ่นส่งมาเพิ่นคิดว่ามนสิใส่ได้ บัดนี้มันใส่บ่ได้พี่น้อง บ่หลวม มันบ่หลวมเลย ก็เลยอัน มันก็เลยว่า เออ มันน้อย เอาไว้ให้นางอ้นซะ ในคลิปที่ว่ารีวิวหั้นนะพี่น้อง เออ นางอ้นซะ อีแม่ลาวก็คือโตน้อยๆ ลองเบิ่งดู ข้อยก็เลยว่า เอ้า อีแม่ลองใส่ลองเบิ่งกันนะ นางอ้นก็เลยว่า เออ ถ้าอีแม่ใส่ได้ก็ให้อีแม่เลยเด้อมนเด้อ ว่า เพิ่นว่าเพิ่นน่ะมีเสื้อหลายโตแล้ว นางอ้นน่ะ ก็เลย เออ เออ แม่ ก็ซั่นละเจ้าเอาซะ ถ้ามันมีหลายโตแล้วเจ้าก็ใส่ซะ เจ้าก็บ่มีว่ะ เออ ก็เลยให้อีแม่ใส่ พี่น้อง บ่มีหยังเด้อ บ่แม่นว่าเอาของลูกเอาของเต้ามาใส่นู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีเอฟซีเพิ่นถามมาโดยมีผู้เพิ่นถามมาดีๆดอก ว่าเพิ่นในช่องเฮาก็ เฮาก็ตอบผู้เพิ่นดีนำเฮาหั้นแหละ อันผู้บ่เข้าใจก็แล้วแต่เพิ่นพี่น้อง เฮาก็บ่มีเจตนาแบบนั้นดอกพี่น้อง ก็เป็นว่าอัน ส่วนส่งส่วนหยังที่ข้อยใส่บ่ได้ข้อยก็ให้หลานเนาะ ให้นางอ้นแหน่ ให้กาน่าแหน่ ให้อีแม่แหน่ แจกกันเบิดทุกคน บางคนก็ว่าเสื้อผ้าหลายแจกให้พี่ให้น้องแหน่เด้อ ข้อยบ่แม่นคนใจดำเด้อพี่น้อง เออ เอาเป็นว่าเพิ่นให้เฮามาซะก่อน เฮาอยากให้ไผอีกทอดหนึ่งก็เรื่องของเฮาอะนะเนาะ เพราะว่าของที่เพิ่นให้มาแล้ว ของหยังก็แล้วแต่ที่เอฟซีให้หยังเฮามาแล้วนะ ถ้าเฮาอยากให้ไผต่อมันก็สิทธิ์ของเฮาเด้อ อันนี้เด้อ เด้อพี่น้อง หรือเฮาสิให้แล้ว เฮาสิให้หรือเฮาบ่ให้ก็อีกเรื่องหนึ่งอีก เพราะว่ามันเป็นของเฮาแล้ว มันสิทธิ์ของเฮาแล้ว เพราะว่าเพิ่นยกให้เฮา คือเฮามีสิทธิ์ในตรงนี้แล้ว เออ แม่นกางเกงนี่ข้อยบ่อยากให้หลาน หรือข้อยบ่อยากให้แม่ บ่อยากให้พี่ให้น้อง ก็มันก็สิทธิ์ของข้อย เพราะว่าเพิ่นให้ข้อย เออ นอกเสียจากเพิ่นบอกตั้งแต่แรกว่า เออ แบ่งๆกันนะ แบ่งๆกัน ให้คนนั้นด้วย คนนี้ด้วย โอเค ถ้าแบบนั้นเฮาก็แบ่งตามนั้นแหละ คือกับเงินที่เพิ่นฝากมาแหละ ฝากมาให้ซื้อกินนำกัน ก็ซื้อกินจนเบิด นำกันจนเบิด บ่เหลือสักบาทดอก เออ ถ้าว่า เออ ผู้นั้น 100 ผู้นี้ 100 ผู้นั้น 50 เฮาก็แบ่งไปตามนั้น ตามที่เพิ่นสั่ง ข้อยเฮ็ดหยังข้อยตามที่เอฟซีเพิ่นบอกมา ที่ผู้ใหญ่เพิ่นให้มา พี่น้องคะ บ่ได้เฮ็ดเกินเลยเพิ่นบอกดอก เออ ผู้ใดเพิ่นอยากให้ออกหน้าออกตาให้เพิ่นก็ออกให้เพิ่น ออกชื่อออกเสียงให้เพิ่น เฮาก็ทำตามเพิ่นขอมา ผู้ใดเพิ่นบ่อยากออกชื่อออกเสียง เฮาก็บ่ออกดอกพี่น้อง เออ บ่แม่นเฮ็ดโดยพลการดอก เฮ็ดหยังก็ได้พี่น้อง เออ เฮ็ดหยังก็คิดเบิดนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง แดดเด้อ แดด แดดเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นเด้ แม่สิต้มนี่ ซุปนี่
หน่อดินมันต้ม
สิต้มหน่อดินนี่ต้ม
นั่นแหละ
ล้างต้ม
บางคนก็เว้ามาแบบนี้ อันนี้ยกตัวอย่างเด้อ อันให้ครอบครัวนู้นด้วยนะ แบ่งให้ครอบครัวนี้ด้วยนะ อันนั้นนอกประเด็นแล้วค่ะ ไม่ใช่ละ ไม่เกี่ยวละ เออ มันไม่เกี่ยวละ ให้ครอบครัวข่อยละ ข่อยสิไปโดดให้กับครอบครัวคนอื่น เออ ไม่เกี่ยวละ อันคืออีหยังก็แบ่งให้อันครอบครัวแม่น้อย อันน้องนัดด้วยนะ ไม่เกี่ยวแล้ว นอกประเด็นแล้ว อันนั้นน่ะ ไม่ใช่เรื่อง แม่นว่าเฮาดีกัน เฮาฮักกันอยู่ แต่มันบ่ใช่เรื่องที่เฮาสิไปแบ่ง เออ นอกจากเฮาอยากให้ เฮาก็แบ่งพี่แบ่งน้องเฮานะ กับพี่น้องคือกันแหละ แต่เพิ่นบ่ได้แบบว่า ญาติผู้ใหญ่ที่เพิ่นส่งมาให้ก็ให้พี่ให้น้อง ครอบครัวเฮาเอง บ่หมายถึงครอบครัวคนอื่น เออ เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เบิ่งคลิป ข้อยก็เบิ่งคอมเมนต์คือกัน แล้วก็ว่า ทำไมไปก้าวก่ายถึงเรื่องครอบครัวคนอื่น พี่ให้ครอบครัวน้องมน เออ เพิ่นก็ว่าเด้ มันไม่เกี่ยวกันนะน้องมน เออ ถ้าให้ ให้ก็ให้แต่ครอบครัว ครอบครัวคนอื่นก็ไม่เกี่ยว ทุกคนมีผู้ใหญ่ใจดีทุกคน แต่ละครอบครัวนะพี่น้อง เออ แม่น้อยน้องนัดเพิ่นก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางเพิ่นคือกัน เออ อันนี้ข้อยเว้ายกตัวอย่างซื่อๆ บ่ได้มีเว้าเรื่องฮ้ายเรื่องหยังดอก เออ เพราะว่าแม่น้อยน้องนัดหรือพ่อวันนี่ ลาวก็มีผู้ใหญ่ใจดี ลาวก็ได้ตลอดของหั้นนะ ก็บ่เห็นมีว่า เออ แม่น้อย อันพ่อวัน อันแบ่งให้น้องมนต์ด้วยนะ คือบ่เห็นว่าแบบนั้นหั้นนะ นี่คือยกตัวอย่างซื่อๆ เด้อ แบบนั้นแหละ คือมันบ่สมควรสิไปเว้าแบบนั้นพี่น้อง มันบ่สมควรสิไปแนะนำให้แบบนั้น เพิ่นส่งให้ครอบครัวทางใดก็คือให้ทางนั้น ข้อยก็ให้เอื้อยให้น้องให้พี่ให้พ่อให้แม่ แม่ตัดบ้องมันออกเลยแม่ บ้องที่มันเหลือเกินออกไป เพราะว่าต้มแล้วมันสิเหลือง มาแกง เออ นั่นแหละบ้องมันตัวนั้นน่ะ เออ นั่นแหละ เออ ตามนั่นแหละพี่น้อง บ่มีหยังหลายเด้อ ให้ตามเฮาอยากให้ มีหยังคือกัน ถ้าให้แล้วทวงคืนอย่าให้ได้ เออ บ่เอา บ่เอา แบบนั้นบ่จบบ่งาม ข้อยให้คนคือกัน ข้อยก็บ่เคยทวงได้ บ่ทวงบุญคุณอีก แล้วบ่ทวงหยังอีกเด้อ นิสัยข้อย ให้แล้วให้เลย เพราะว่าให้ด้วยความ ให้ด้วยเสน่หาเนาะ บ่ได้ให้ด้วยสมเพชนะ
บางคนให้แล้วทวงคืนบ่
เออ
บางคนให้แล้วทวงคืน
มาทวงได้ เออ ทวงได้ อย่ามาเว้าได้ ทวงคืน แต่เขาเว้าคืนจุกได้ บ่อยากเว้านะ เพราะว่ายังรักษาหน้าไว้ให้อยู่
โอ้ เฉพาะบางคนเด้อ ให้แล้วทวงคืน
พอรักษาหน้าไว้ให้ยังบ่เว้าเบิดนะ อันว่าสิเล่านิทานดอก พี่น้อง ข้อยก็ได้ค่ะ คิดไปคิดมา อุ้ย คิดว่าหมามันเห่าใบตองนะ ไอ้เพชรว่าคิดว่าหมามันเห่าซะแล้วว่ะ อย่าไปสนใจมันเถอะมนเอ้ย คนพวกนี้มันโรคจิต แม่นอยู่นะ
เขาเมื่อยเขาก็เซาเองว่าติ
มันบ่เมื่อยดอก มันเห็นไหม มันบอกกูอย่างนี้แหละกูชอบ มันว่า เห็นไหม เออ แบบปากดีแบบนี้แหละกูชอบ อีสัตว์ อีควาย เห็นไหม มันด่าข่อย มันโพสต์ด่าข่อยในชุมชนมันนะ อีสัตว์ อีควาย พอข่อยด่ามันแมงดาหน่อยหนึ่ง มันดิ้นพลาบ พลาบ พลาบ คำว่าแมงดานี่เด้อ สิเว้าให้ฟังเด้อ ขอเว้าจักหน่อยท้ายคลิปเด้อพี่น้อง ทำไมกูจะไม่รู้จักคำว่าแมงดาเนี่ย ความหมายมันคืออะไรภาษาไทยน่ะ เออ คำว่าแมงดามันก็สื่อได้หลายอย่าง หมายถึงแมงดากินเงินกับผู้หญิง ได้เงินกับผู้หญิงนะ เขาก็เรียกว่าแมงดา แล้วอย่ามาพูดว่ามันมีผัวมีเมียนู่นนี่นั่นนะ มันบ่ได้เกี่ยวดอก อย่ามาเปรียบเทียบว่ามีแต่ผัวกับเมียแมงดานะ เออ
ผัวเมียเขาบ่ว่าแมงดาเลย ผัวเมียนะเขาบ่ว่าแมงดา
เขาหาร่วมกัน
เขาหาร่วมกันนะ เพราะว่าแม่นแมงดานะ
คำว่าผัวเมียเขาร่วมกัน
คนที่ว่าแมงดานะ คนที่ว่าบ่
เกาะผู้หญิงกิน
อยู่ร่วมกันเป็นเพื่อนกัน เกาะกัน อยู่นำกัน เกาะกัน มีหยังกัน หยังหั้นนะ แค่นั้น เขาว่าแมงดา ผัวเมียเขาบ่แมงดาดอก
เกาะกันกิน
ก็มันเป็นผัวเมียกันแล้ว สิว่าแมงดาจังได๋
อ่ะ สิว่าแมงดาจังได๋
มีลูกมีเต้านำกัน
เพราะว่าบ่แม่นเมียไปหาขายโตเนาะ เออ ถ้าว่าเอาเมียไปขายโตแล้วผัวถ่าฮับเงินอยู่หน้าประตูแบบเขาจะเอิ้นแมงดา เออ แบบนั้นนะมันบ่แม่น อันคำว่าแมงดานี่คือหนึ่ง มันก็มีหลายประเภทได้คำว่าแมงดานี่นะ เออ เกาะผู้หญิง อยากได้เงินผู้หญิง เออ เขาก็ว่าดีบ่ล่ะให้เงิน ก็คือกูว่า จังได๋ล่ะพี่น้อง ก็คือข่อยว่าหั่นแหละ ไผให้ข่อย ข่อยก็ดีใจ แล้วก็อีก ขอเว้าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเด้อ ว่าข่อยนี่คบแต่คนรวย คบแต่คนเมืองนอก ข่อยสิบอกไว้เด้อ คนเมืองนอกนั่น เพิ่นก็เป็นคนดี ข่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นรวยหรือจน ข่อยบ่ฮู้ เพิ่นทักมา เพิ่นเล่นนำ เพิ่นให้อะ ข่อยก็เอา ข่อยก็บ่ได้ฮู้ดอกว่า ข่อยหาสิฮู้ว่าเพิ่นผู้นั้นรวย ผู้นี้รวย เออ เด้อพี่น้อง เพิ่นขึ้นฮอดบ้าน อันผู้ใหญ่ใจดีข่อยนั่นก็ได้ เออ ดูคลิปน้องมนต์พี่ก็คิดถึงบ้าน พี่อยู่เมืองนอกไม่ได้กลับบ้านไปหลายเดือนหลายปี ถ้าดูคลิปน้องมนต์มันเป็นบ้านๆ ดีพี่ชอบ เออ นั่นแหละ เพิ่นก็บ่ได้เคยเว้าดอก ผู้ใดที่ให้เงินมาว่าเพิ่นฮั่งเพิ่นรวย เพิ่นบ่ได้เคยอวดร่ำอวดรวยเด้อพี่น้อง
ลิงดี้ดังไฟให้แม่เด้อลูก
เพิ่นบ่ได้อวดร่ำอวดรวยกับมนต์ เออ เพิ่นให้ด้วย ข่อยบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นรวย เพราะว่าข่อยบ่ถามเรื่องส่วนตัวเพิ่นอยู่แล้วพี่น้อง ว่าคบแต่คนเมืองนอก คนเมืองไทยข่อยก็คบ คนเมืองไทยให้ข่อยก็คือกัน ให้หลายคือกัน บ่ได้มีแต่คนเมืองนอกให้ เออ คนเมืองนอกเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อย่าไปก้าวก่ายถึงผู้ใหญ่ใจดีข่อยเลยเนาะ เออ
เป็นไผอยู่เมืองนอกสิรวยเบิดทุกคนมันก็บ่มีดอก คือกันนี่แหละ
เออ เพิ่นก็มีคนรวยคนจนคือกันกับเฮานี่แหละ แต่ว่าที่แน่ๆนะ ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกก็แน่นอน เพิ่นก็สิไคกว่าเฮาอยู่แล้ว ว่าเพิ่นนะ อย่ามาเว้าว่าข่อยนะคบแต่คนรวย ข่อยคบคนคบเบิด คนชั้นใดข่อยก็คบเบิด แต่ถ้าเพิ่นสูงส่งข่อยหลายข่อยก็บ่คบ แต่ข่อยก็อยากอายคบ เออ
เฮาอยู่แต่พี้เฮาบ่ฮู้เด้อว่าเพิ่นรวยเพิ่นมี เฮาบ่ฮู้ เฮาบ่ฮู้จักดอก เฮาบ่ได้เห็น
เอาเป็นว่าเฮามีมิตรภาพที่ดีต่อกัน บ่ว่ารวยหรือจนก็เป็นคนคือกัน มัน
เพิ่นแพงเฮา
ถ้าสิเว้าแบบนั้นมันก็บ่ถูก เออ คนชั้นใดก็เป็นคนมีศักดิ์ศรีเหมือนกันหมดทุกคนนะจ๊ะ เออ ถามว่าอยากคบคนรวยบ่ ห้วย ถ้ามีมาคบก็อยากคบอยู่ได๋ คนรวยนี่ แต่มันก็บ่มีจักเทื่อดอกพี่น้อง ข้อยบ่ฮู้จักผู้ใดร่ำผู้ใดรวย เพิ่นให้มาเฮาก็เอา เงินเพิ่นให้มานั่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นให้ด้วยความเสน่หาเนาะ ความสงสารเนาะ
แม่เพิ่นให้ เพิ่นอยากให้กินให้แซ่บ
ให้กิน
บ่แม่นว่า
ให้มีกินมีใช้
เจ้าของอยู่เมืองไทย คนอื่นให้มาเป็นคนเมืองนอก ว่าเขารวยกว่าเจ้าของมันบ่แม่น เออ มันก็แล้วแต่ศรัทธาของคนอยากให้คนดอก อันนี้เว้าไปก็ได้พี่น้องเอ้ย เว้าไปเถาะ เว้าถึงผู้ใหญ่ใจดีดอก ข้อย เอาเป็นว่าคนเมืองนอก คนเมืองไทย คนเมืองลาว คนประเทศใดข้อยคบเบิดพี่น้องเอ้ย เออ นั่นแหละ เพิ่นก็ให้พอจบพองาม ให้เฮากินก็ได้ เออ เพิ่นให้มาเฮาก็เอา ยกมือไหว้เอา นั่นแหละ เพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮา
ไหว้เบิดนั่นแหละ ไผให้ก็ไหว้เบิดแหละ คำที่ว่าให้ก็ต้องไหว้ ถ้าเฮาบ่ไหว้ ถ้าเฮาบ่อวยพรให้เพิ่น เพิ่นก็สิดีใจบ่ล่ะ
แม่น
ถ้าเฮาให้คำอวยพรเพิ่น เพิ่นก็ดีใจเนาะ เพิ่นให้
เพิ่นให้
ไผก็คือกันเบิด
ให้มาเท่าใดก็ให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่า
ที่ว่าฮับเงินนั่น ให้แล้วสิบ่นบ สิบ่ขอบใจนั่น คือว่าคนผู้นั้นบ่ฮู้
ขอบใจเบิด
ขอบใจเบิด
แต่ทางที่เจ้าให้คนอื่น เขาก็ขอบใจเจ้า เขาก็แพงเจ้า เขาก็เข้าข้างเจ้า เป็นธรรมดาเนาะ เงินพี่น้อง ทุกคนเงินมันมีค่าเด้
บ่ได้ว่าคนอื่น บ่ได้ว่าพี่น้อง เอื้อยน้องกัน คันว่า โอ้ย น้องเอาเงินให้อ้าย อ้ายก็ขอบใจ เอื้อยเอาเงินให้น้อง น้องก็ขอบใจเอื้อยคือกัน
เอาล่ะพี่น้อง มันยาวแล้ว ถ้าเว้าหยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอาเป็นว่าข้อยคบคนน่ะ ข้อยคบเบิด ข้อยก็คนต่ำๆ ล่ะ ข้อยบ่แม่นคนสูง คน ป.2 เลยพี่น้อง คนแค่ ป.2 ป.3 นี่แหละ เออ ข้อยคนต่ำๆ ดอก คนต่ำต้อยซะ เว้าง่ายซะ คนบ่มีหยังดอก มีแต่ตัวลั่นจั้น อาศัยลูกอาศัยผัวอยู่
พอแล้ว พอแล้ว ลาคลิป
ลาพ่อแม่พี่น้องซะเนาะแม่เนาะ เว้าหลายพันแฮงยาวเนาะ ถ้าเว้า 3 ชั่วโมงก็บ่เบิด แต่ว่าพุ่นเว้านี่มันหลาย
บ่เบิดแล้ว คันถ้าอยากจะเว้าบ่เบิดแล้ว เอ้า
เฮาบ่เว้าดอก
คลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ขอโทษขออภัยเด้อ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาผู้หลักผู้ใหญ่ทุกผู้ทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บาย